แนวทางปฏิบัติการเปลี่ยนน้ำยาระบบ twin bag วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้ผู้ป่วยล้างไตทางช่องท้องได้รับการเปลี่ยนน้ำยาระบบ twin bag ตามขั้นตอนอย่างถูกต้อง สอง เพื่อลดภาวะการติดเชื้อภายในช่องท้อง สาม เพื่อเป็นแนวทางสำหรับพยาบาลวิชาชีพและบุคลากรที่ดูแลผู้ป่วยล้างไตทางช่องท้อง เตรียมอุปกรณ์และเครื่องมือดังต่อไปนี้ หนึ่ง น้ำยาระบบ twin bag ถุงใหม่ สอง จุกปิดสายสีขาว สาม ตัวหนีบสีน้ำเงินจำนวนสองอัน สี่ ผ้าก๊อซปราศจากเชื้อ ห้า สำลีปราศจากเชื้อ หก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ เจ็ด ผ้าปิดปากและปิดจมูก แปด สบู่เหลวหรือน้ำยาล้างมือ เก้า ผ้าเช็ดมือสะอาด สิบ โต๊ะสำหรับวางอุปกรณ์ สิบเอ็ด เสาแขวนน้ำยา สิบสอง ภาชนะรองรับถุงน้ำยา สิบสาม ตาชั่งขนาด สามถึงห้า กิโลกรัม สิบสี่ ถังขยะติดเชื้อ สิบห้า พลาสเตอร์กาว สิบหก แอลกอฮอล์แห้งสำหรับล้างมือ วิธีการเปลี่ยนน้ำยา ขั้นที่หนึ่ง การเตรียมอุปกรณ์ หนึ่ง ปิดพัดลมและปิดหน้าต่าง สอง ใส่ผ้าปิดปากและจมูก สาม ล้างมือให้สะอาด ตามวิธีการล้างมือ และเช็ดมือให้แห้งด้วยผ้าสะอาด การล้างมือ ล้างหัวก๊อกด้วยสบู่เหลวก่อนการล้างมือทุกครั้ง ฟอกสบู่ที่ฝ่ามือทั้งสองข้างอย่างน้อยสิบครั้ง ฟอกหลังมือทั้งสองข้างอย่างน้อยสิบครั้ง ฟอกนิ้วมือทั้งสองข้างอย่างน้อยสิบครั้ง ฟอกเล็บทั้งสองข้างอย่างน้อยสิบครั้ง ฟอกโคนนิ้วทั้งสองข้างอย่างน้อยสิบครั้ง ล้างสบู่ออกด้วยน้ำเปล่า โดยล้างจากปลายนิ้วมือถึงข้อศอก ปิดก๊อกน้ำด้วยข้อศอก เช็ดมือให้แห้งด้วยผ้าที่สะอาด เช็ดโต๊ะด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์ โดยเริ่มเช็ดจากไกลตัวมาใกล้ตัว ไปทางเดียวกัน และเช็ดขอบโต๊ะทุกครั้ง ตรวจดูถุงน้ำยาใหม่ ว่ามีสิ่งแขวนลอยหรือผิดปกติหรือไม่ ดูวันหมดอายุ ปริมาตรน้ำยา เปอร์เซ็นต์น้ำยา ทดสอบการรั่วซึมของถุงน้ำยา โดยการกดและตะแคงถุง ดูความใสของน้ำยา ภายในถุงน้ำยาอาจพบหยดน้ำได้ เพราะถุงน้ำยาผ่านการอบไอน้ำ แต่ขนาดของหยดน้ำไม่ควรเกิน สองเซนติเมตร ฉีกถุงหุ้มน้ำยาภายนอกออก หยิบถุงน้ำยาหงายขึ้น และใช้มือข้างที่ถนัด จับบริเวณข้อต่อไว้ตลอดเวลา จากนั้นค่อยๆแกะสายน้ำยาและถุง ปล่อยน้ำยาทิ้งออกจากกัน ชั่งน้ำหนักถุงน้ำยาใหม่ แขวนถุงน้ำยาใหม่ไว้กับเสาแขวน และวางถุงปล่อยน้ำยาทิ้งลงในภาชนะรองรับถุงน้ำยา ใช้ตัวหนีบสีน้ำเงิน หนีบที่สายถุงน้ำยาใหม่ และถุงปล่อยน้ำยาทิ้ง ขั้นที่สอง ต่อถุงน้ำยา คลายก๊อซที่หุ้มปลายสายต่อให้หลวม สามารถเลื่อนไปมาได้ และจัดสายให้อยู่ในท่าพร้อมใช้ โดยจัดให้เป็นเส้นตรง ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์แห้งสำหรับล้างมือตามขั้นตอน ใช้มือข้างที่ถนัดจับสายต่อล้างไต มืออีกข้างหนึ่งจับปลายสายน้ำยาล้างไต ดึงจุกยางที่ปลายสายน้ำยาออก หลังจากนั้นหมุนจุกปิดสีขาวของสายต่อออก ต่อปลายสายถุงน้ำยา เข้ากับปลายสายต่อ แล้วใช้มือหมุนเกลียวให้สนิท ใช้มือจับสายต่อส่วนที่เป็นสีฟ้า แล้วจึงหมุนสีขาว เพื่อเปิดวาล์วท่อล้างไต หลังจากนั้นเลื่อนก๊อซมาหุ้มวาล์วท่อล้างไตไว้ ขั้นที่สาม ปล่อยน้ำยาเก่าทิ้ง ปลดตัวหนีบสีน้ำเงินที่หนีบสายถุงปล่อยน้ำยาออก หลังจากนั้นดูเวลาเริ่มและเวลาสิ้นสุดของการปล่อยน้ำยาออกหมด ลงบันทึก ในกรณีน้ำยาไหลออกไม่ดี ให้เปลี่ยนท่า เช่น นอนตะแคงหรือท่านั่ง น้ำยาที่ค้างท้องใช้เวลาปล่อยออกประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที สังเกตน้ำยาที่ปล่อยออกมา โดยดูสี ลักษณะของน้ำยา ความขุ่น ใส ของน้ำยา โดยสังเกตจากดูลายเส้นมือ น้ำยาที่ปล่อยออกอาจมีวุ้นหรือมีตะกอนได้ ลงบันทึก เมื่อน้ำยาไหลออกหมด ให้ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์แห้งสำหรับล้างมือตามขั้นตอน หมุนปิดวาล์วท่อล้างไต โดยใช้มือจับสายต่อส่วนที่เป็นสีฟ้า แล้วจึงหมุนสีขาว เพื่อปิดวาล์วท่อล้างไต หลังจากนั้นใช้ตัวหนีบสีน้ำเงิน หนีบสายน้ำยาออก ชั่งน้ำหนักของน้ำยาที่ปล่อยออกมาลงบันทึก ขั้นที่สี่ ล้างสายน้ำยา เพื่อไล่อากาศและชะล้างข้อต่อ ลดการติดเชื้อก่อนใส่น้ำยาใหม่ ใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้ หักแท่งพลาสติกสีเขียวของถุงน้ำยาใหม่ ให้ขาดออกจากกัน ปลดตัวหนีบสีน้ำเงินออกจากถุงน้ำยาใหม่ หลังจากนั้น ปลดตัวหนีบออกจากถุงปล่อยน้ำยาทิ้ง นับหนึ่งถึงห้า ให้น้ำยาใหม่ไหลลงถุงน้ำยาที่ปล่อยออก ขั้นที่ห้า เติมน้ำยาถุงใหม่ ชั่งน้ำหนักถุงน้ำยา ล้างมือด้วยน้ำยาแอลกอฮอล์แห้งสำหรับล้างมือ หมุนเปิดวาล์วท่อล้างไต โดยใช้มือจับสาย ส่วนที่เป็นสีฟ้าแล้วจึงหมุนสีขาว เพื่อเปิดวาล์วท่อล้างไต เปิดตัวหนีบสีน้ำเงินที่สายถุงน้ำยาใหม่ เพื่อเติมน้ำยาใหม่เข้าช่องท้อง น้ำยาปริมาณสองลิตรใช้เวลาไหลเข้าช่องท้องประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เมื่อเติมน้ำยาใหม่เรียบร้อยแล้ว ใช้ตัวหนีบสีน้ำเงิน ปิดที่สายถุงน้ำยาใหม่ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์แห้งสำหรับล้างมือ และหมุนปิดวาล์วท่อล้างไต ใช้มือจับสายต่อส่วนที่เป็นสีฟ้า แล้วจึงหมุนสีขาวเพื่อปิดวาล์วท่อล้างไต ฉีกซองก๊อซออก เตรียมฉีกพลาสเตอร์ไว้ประมาณสองชิ้น ตรวจสอบซองจุกปิดสีขาวทุกครั้ง โดยซองต้องปิดมิดชิด ไม่มีรอยฉีกขาด ดูวันหมดอายุ วิธีการเปิดซอง จุกปิดสีขาว ใช้ด้านนูนวางบนโต๊ะ แล้วเปิดซองออก ตรวจดูภายในจุกปิดสีขาว ต้องมีฟองน้ำชุบน้ำยาฆ่าเชื้อ ล้างมือด้วยน้ำยาแอลกอฮอล์แห้งสำหรับล้างมือ หมุนปิดวาล์วท่อล้างไต โดยใช้มือจับสายต่อส่วนที่เป็นสีฟ้า แล้วจึงหมุนสีขาว เพื่อปิดวาล์วท่อล้างไต และปลดสายของถุงน้ำยาออก ระวังอย่าให้ปลายสายไปสัมผัสกับสิ่งใด นำจุกปิดสีขาว ปิดสายต่อ และหมุนปิดเกลียวให้สนิท ใช้ก๊อซหุ้มปลายสาย และติดพลาสเตอร์ให้เรียบร้อย หลังจากนั้น นำสายใส่ในกระเป๋าหน้าท้อง ค้างน้ำยาไว้ในช่องท้อง สี่ถึงแปด ชั่วโมง ตามแผนการรักษาของแพทย์ บันทึกดุลน้ำยาลงสมุดให้ละเอียดดังนี้ วันที่ รอบที่ เปอร์เซ็นต์ของน้ำยา น้ำยาเข้า เวลาเริ่ม เวลาหมด ปริมาณ น้ำยาออก เวลาเริ่ม เวลาหมด ปริมาณ กำไรขาดทุน สุทธิ และลักษณะของน้ำยา ตัดถุงน้ำยาเททิ้งลงชักโครก ถุงน้ำยาที่ใช้แล้ว ทิ้งลงในถุง และเขียนติดข้างถุงว่าขยะติดเชื้อ แล้วนำไปทิ้งถังขยะทุกวัน